ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ้วัน
ค่ะ
ครับ มาร่วมยินดีกับเจ้วันเนาะครับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าโชคว่าหมาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ได้เลขท้ายสามตัวนี้ได้สองใบ816ค่ะพอดีอั่นปู่ว่าอิหยังให้แม่นางน้อยกินฮอด16มื้อค่ะ
ครับผม ครับเต็มมืออาญะเลยครับบาดนี้
อันมันก็เลยไปจับ16ไว้ก็มีโชคอันนี้ 57นี่ก็คือ157บ่
ครับผม ครับผม
นางหญิงแล้วก็มี157มีพวก57เนาะค่ะเนาะจองเพิ่นไว้ให้เพิ่นเอามาส่ง
ครับ
นึกว่าเจ้าของซื้อแต่75ว่าอยู่คือบ่มี57จักใบนะคะ
ครับผม
เห็นคือมีใบเดียวนะ57บัดนี้เพิ่นก็เลยเอามาส่งเพราะว่าจองไว้จองไว้แต่ต่องวดบอกว่าเอาอันลอตเตอรี่5775นะคะ
ครับ ครับผม
บัดนี้อั่นเพิ่นฮอดแต่เอามาให้
ได้คักได้แน่เนาะครับเจ้วัน
ค่ะ ก็นี่ล่ะค่ะแต่ว่า97ก็บ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ
โอ้ครับมันเป็นรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าก็ซื้อไว้หลายแต่ว่ามันเป็นบนเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะก็คือกับแม่ครูบอกล่ะค่ะก็หยิบจับไว้ก็คือเพิ่นบอกบัดนี้อั่นมันก็จำได้ว่าอั่นปู่ย้ำให้เอาอั่นพวงมาลัยแม่นบ่ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
พวงมาลัยเก้าพวงน้ำแดงนี่อย่าลืมเด้อซั้น
โอ
มื้อนั้น้สิไปอั่นเนาะเสี่ยเอกวันที่12แม่นบ่ค่ะไปแม่ตะเคียนเนาะ
ที่ไปที่มาของ57บ่ครับ
แม่นค่ะฝนตกเด้อค่ะสิไปจอซื้อน้ำแดงนั่นน่ะ
ครับ
อย่าลืมซื้อเด้อซั้นดอกยังย้านเสี่ยเอกลืมซื้อเนาะปู่ย้ำเด้ซั้นดอกบ่ซั้นถูกด่าแท้
วันที่ 12เนาะเจ้วันเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
ไปมื้อนั้นฝนตกแรงพร้อมเนาะค่ะเนาะมื้อเราสิไปรำ
แต่ว่าปู่เว้าว่ายามมื้อแลงวันที่11แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้อยู่ค่ะปู่ก็ย้ำว่าสิไปแม่ตะเคียนวันที่12
ครับผม ครับ
แต่ว่ามีหยังที่ให้เตรียมแหน่ก็คือมีผ้าเจ็ดสี
ครับ
คือเว้าก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ครับ
ก่อนที่ว่าสิไปแต่ว่าเพิ่นก็เว้าล่วงหน้าไว้แล้วเนาะ
ครับ
ว่าให้เตรียมผ้าเจ็ดสีแล้วก็ผ้าแดงเจ็ดผืน
ครับผม
แล้วก็พวงมาลัยเก้าพวง
ครับ
น้ำแดงห้าขวดนี่แต่ว่าปู่บ่ให้เอารวมกันก็คือที่วันว่าเนาะมื้อนั้นเนาะที่เราย่างเบิ่งอยู่แม่ตะเคียนต้นหนึ่งนี่เพิ่นจะเอาพวงมาลัยเก้าพวงกับผ้าแดงเจ็ดผืน
ครับ โอ
แล้วอีกต้นหนึ่งนี่เพิ่นสิเอาผ้าเจ็ดสีกับน้ำแดงห้าขวด
้ ครับ โอ
วันก็เลยว่า
้
ต้นนี้ก็97ต้นนี้ก็75
แม่นอยู่ครับ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อครับเด้อครับ
แม่นค่ะวันที่12เนาะค่ะไปเบิ่งได้
ครับบอกชัดเจนครับ
แล้วมันก็เห็นอยู่ต้นแม่ตะเคียนก็เห็นบ่คะที่ว่าเป็นห้อยธูป
ครับผม
157น่ะ
ครับ
ที่เป็นห้อยธูปอยู่ต้นตะเคียนนะคะ
อื
ค่ะเห็นอยู่ค่ะ
แม่น
เป็นดำ
ค่ะ
ครับ
เป็น
ค่ะแม่น
ดำดำ
มันก็เห็นอยู่ต้นคูนข้างหอปู่อีก
ค่ะ
แล้ว157นี่ที่มาของ157เพราะว่างวดว่างหันเนาะมันก็ซื้อไว้หลายเพราะว่ามันแต่ปู่ก็บอกว่าวันที่17นี่สิปล่อย 15วันก็เลยเอามาร่วมกัน 715
ครับ โอ้ ครับ โอ้
157อะนะคะ
ครับ
แล้ววันก็ซื้อกลับหัวประตูเนาะ
ครับ
ไอ้ยิ้มแล้วบัดนี้พอไปพระไปรำวันที่15 รำถวาย
ครับ
วันที่15อยู่วัดภูเททอง
ครับ
เพิ่นก็บอกว่า พระสังกัจจายนี่ก็คือน้ำพระสังกัจจายคือ92แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ก็คือ 72แม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
นั่นล่ะแล้วบัดนี้ไปรำวันที่15แม่นบ่ไอ้ บัดนี้ไปรำที่ 15ไปรำที่15ค่ะรำถวาย
ครับ12 โอ้รำถวายวันที่15อยู่
แม่น
วัดภูเททองครับผมครับ
วัดภูเททองแม่น มันก็เลยมาจับใส่กันว่า
กากา
พญานาคนี่เจ็ดเศียร แล้วก็พระสังกัจจายก็น้ำเก้า
ครับ
ก็97 972 ค่ะมันเขียนไว้972แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ5
ครับ
597เนาะ
ครับ
597นี่คือพวงมาลัยกับอันนี้ร่วมกัน
ครับ
แล้ววันที่15ไปรำถวาย พญานาคมันก็หนึ่งหนึ่งอัน57แล้วสิเอกก็ถามแล้วถามอีกอยู่นั่นล่ะฝันบ่ฝันบ่แต่ว่าความฝันนี่คือ31ฝันต่องวดมันไปออกออมสิน
ครับ อื
ค่ะออกออมสินก่อนแล้ว
มครับผม
วันเลยว่าหันออกออมสินแล้วบ่ออกดอกจังซี้นะ
อื
ก็เลยบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะก็มาซื้ออันบัดนี้มาฟังปู่เว้า
ม
บัดนี้ผู้เพิ่นถวายน้ำดีๆเนาะค่ะ
โอ
เพิ่นก็โทร้มามื้อ คืนก่อนเลขสิออกเพิ่นทักมาหา
ครับ
แล้วก็มื้อเลขออกเพิ่นก็ทักมาหาว่า น้องวันรถพี่เสียทั้งสองคันเลยสันพร้อมกันว่าซั่น้
โอ
ทะเบียนรถเพิ่นก็75กับ97บัดนี้เพิ่นก็เลยไปหยิบจับลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้คือกันค่ะเพิ่นได้อัน57ไว้อยู่ค่ะได้7ใบ
ครับ ครับ
แล้วก็อัน9 592 อีก3ใบเพิ่น้ก็ได้อยู่ค่ะเลขท้ายสามตัว
โอ ครับผมก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะเพิ่นก็ทักมาถามตลอดว่าจะให้ซื้อตัวใดจังซี้นะคะ
ครับ
แล้วบัดนี้ของแม่สมพรนี่คือ ปู่บอกว่า ให้แม่สมพรนี่97แม่นบ่ค่ะ
ครับ
ฮัลโหลแม่นบ่ค่ะว่า 97มีบ่นะคะ
ครับ อืม
แล้วปู่ก็บอกว่า19แม่นบ่
ครับ
เลขออกวันที่17
อืม
กะ917ร่วมกัน
โอ้เกวันมาตีเป็น917
แม่น917นี่ก็คือ วัดก็บอกว่าให้ซื้อกับหกประตู
ครับ
ก็คือ7กับ1ตัวเดียวกัน
ครับผม
กับ91 71แล้วก็
โอ้
97 79 นั่นล่ะค่ะแล้วบัดนี้มื้อนั้นปู่เต้นยกมือ
ครับ
เพิ่นก็ถามบ่ล่ะค่ะ
ครับ
อันก็ยกให้เบิ่งเนาะเพราะว่าปู่ยกนิ้วหนึ่งจั่งซี้ จำไว้เด้อจั่งซี้นะ
โอ
จำไว้
้
แล้วบัดนี้ปู่ก็ยกตอนแรกสามแม่นบ่ค่ะ
ครับผมโอ้ที่ร่ำถวายอยู่หน้าหอปู่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเพิ่นก็มายกสามแล้วเพิ่นก็มายกบัดนี้เพิ่นก็มายกหาสิเด้
ครับ
หาแล้วเพิ่นก็ยกเพิ่นยกสิบ่ให้บ่ทันได้ร่วมกัน
โอ้
หาสองนี่เพิ่นทันได้ร่วมกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็มาใส่จั่งซี้
โอ้เกวันก็ตีเป็นเจ็ด
มันก็เลยเป็น 527น่ะนะค่ะ
โอเกวันตีเป็น527
แม่นค่ะอันมันก็เฮ็ดให้อัน อ้ายมหาเฮงเบิ่งจั่งซี้นะค่ะ 527จั่งซี้นะ
ครับผม
นั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นยกมานิ้วหนึ่งก่อนแล้วเพิ่นก็ยกมาหาหากับสองแล้วเพิ่นก็มาร่วมกัน
ครับ
นั่นนี่ล่ะค่ะ
นี่ ครับ
กับมือเพราะว่าบอกเจตโมเขียนลงอยู่ด้วยเนาะค่ะเนาะ ที่อาหารหนาหากันอยู่นะค่ะ
ครับ
ว่าบัดนี้มันก็เขียนให้เจแตงโม คือบ่เขียนตรงๆว่าซั่นมันก็ไปเขียนอันปู่ก็มาให้อัน357
อื
แม่นบ่ค่ะทั้ง 537นี่เนาะ357นี่ล่ะที่ปู่ว่าอั่น
ม ครับผม
ให้ค่าหยังเจแตงโมนั่นล่ะว่าเลยเขียนลง
มื้อนั้นที่นาคน้อยกับแตงโมกับเกียรติแตงโมเนาะครับเนาะเอ
มื้อสุดท้ายเลยค่ะมื้อเลขออกค่ะบาดนี้
อ อืม
9 97จังซี้นะ
อื
97 บัดนี้วันก็เลยกลับไปทบทวนว่าปู่บอกว่าเริ่มสร้างประตูโค้งวันที่15วันเลยไปเบิ่งของ
ม
เดือนมกรา
ครับ
คือเป็นวันที่10 17บ่ค่ะ17มกรา
ครับ
17มกรานี่เสียงจามปู่75
โอ้
แล้วปู่บอกว่าประตูโค้งนี่ฉายาประตูโค้งนี่คือพระสังกัจจายน์ฉายาประตูโค้ง97
สายยาประตูโค้ง
แม่นค่ะ 97ก็คือปู่บอกว่าให้สลักใส่เสาไว้
อืม ครับ
นั่นล่ะค่ะ97บัดนี้ วันก็เลยส่งให้ FC เบิ่ง
ครับ
อันเพราะว่าปู่บอกว่าให้กลับไปทบทวน คำเว้าปู่แม่นบ่ค่ะ
ครับ
งวดว่างหันแม่นบ่ก็ต้องกลับไปทบทวนก็ยังมาออกงวดต่อมา
ครับ
แล้วบัดนี้งวดของวันที่17มกรามาออก17กุมภา
โอ้ครับ
ค่ะแล้วก็งวดนี้ก็ ลองกลับไปพิจารณาเบิ่งของวันที่1กุมภาอาจสิออก1มีนาก็ได้
ครับ
เพราะว่าปู่ก็ปล่อย1 19เนาะมื้อนี้เนาะ 197มื้อนี้197อาจสิเป็น17หรือ19ก็ได้
ครับ โอ้ครับ
แม่นบ่ค่ะแล้วบัดนี้ ปู่ก็350แม่นบ่ค่ะแล้วให้ไปตัดแว่นให้ไปตัดแว่นตานี่
ครับ 350 เบอร์50เบอร์50
เบอร์50นี่ของปู่แต่ว่า
ครับ
ของเสี่ยเอกนี่เป็นเบอร์ 19ก็บ่แน่เด้อค่ะ50กับ19เอามาใส่กัน
ของเสี่ยเอกเบอร์ 19ครับผม
ค่ะ
จำได้บ่ค่ะ150
ค่ะ
กับ1551 วันที่15เพราะว่าปู่
ค่ะ
อืม
ว่า งวดนี้ มีบ่ฮอด15มื้อ
ครับ
มีบ่ถึง15มื้อ
ครับ
เพราะว่า งวดนี้มีแค่28มื้อ
งวดนี้
ค่ะ
ครับผม
มีแค่28มื้อ มีบ่ถึง15มื้อ
ครับ
นั่นล่ะก็กลับไปทบทวนเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็นี่ล่ะคำเว้าปู่ก็ เฮาซื้ออันใดหลายเฮาปู่บอกอันใดคล้ายๆคลึงกันเฮาก็กลับไปเบิ่งงวดที่เฮาเขียนมา
ครับ
วันถึงบ่ทิ้ง กระดาษที่ว่าเขียนไว้
โอ้ งวดที่ผ่านมากี่วันที่บ่ทิ้งที่มาทบทวน
แม่นค่ะ แล้วก็สิส่งให้ FC
ครับผม
ในกลุ่มวันน่ะในกลุ่มวันมันตั้งขึ้นมา7กลุ่มเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ว่าสิส่งให้หมดแล้วสิมาบอกว่าวันบ่ส่งให้คือบ่ได้แม่นบ่แต่ว่า3ตัววันก็ส่ง
ครับผม เพราะว่าผู้บอกมาตัวใดเกวันก็บ่ผิดอยู่แล้วก็
แม่นค่ะ
ออกทั้งช่องให้เบิ่งอยู่ตลอดครับ
แม่นเสี่ยเอกก็ถามทุกมื้อ
ครับผม
ถามทุกมื้อเจ้วันมักตัวใดมัก719ค่ะจำได้บ่ค่ะ719 วันไปเที่ยวหัวหินกับปันปู่
ครับ อะไรโอ
แล้วเบอร์ห้องนี่คือปู่ให้สลักว่า719
้ โอ้
แล้วบัดนี้อัน157นี่มันก็มัก
ครับ
157งวดต้องหามันซื้อหลายมันบอกกับว่ามันมัก157มันเลยไปซื้อ157มันก็ได้ลอตเตอรี่157มา
ครับ โอ้
อันนี้เนาะค่ะเนาะเป็นบักพร้าวที่ปู่ฉันเมื่อกี้นี่
เอ้าบักพร้าวได้มาใส่แล้วเกวัน
เอามาแต่หอปู่ค่ะวันเดียวเห็นตัวเลข้
โอ เห็นตั้งอยู่เทิงหัวปูนี่ครับบักพร้าวนี่ครับ
แม่นค่ะคือเลข17นี่ล่ะ
อ้าวเบิ่งคักๆเด้อพี่น้อง FC บัดนี้ครับ
นี่ค่ะคือเลข17นี่ล่ะวันเลยเอ้า
เห็นห่อใส่กระเป๋ามาบ้านห่อหยังมา
ห่อบักพร้าวปู่
โอ้ครับเห็นเป็นเลข17บ่เกวัน
ค่ะเห็นบ่ค่ะ
เอา
FC เพิ่นเห็นเป็นตัวใดบ่
ครับเอาเบิ่งคักๆเด้อครับโอ้ครับ
นี่เด้อค่ะ เดี๋ยว ค่อยแคปไว้ให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อันเพิ่นเห็นเป็นตัวอื่นจังซี่นะค่ะ นี่ค่ะ
เบิ่งคักๆนะครับเด้อ ครับ
น้องหญิงได้ไปค่ะ
170บ่ครับแอปแอน
คืออยู่เด้เนาะนี่ศูนย์จะอยู่แก่ๆเนาะค่ะเนาะ
ยิ้มเห็นครับ ครับศูนย์อยู่แก่ๆครับ
ค่ะ
เอาเบิ่งครับ
แต่บ้านเลขที่พอดีเด้อค่ะ
ค่ะชัดแจ๋วค่ะ
แต่ว่าวันเห็นคือจังตัวน้อยๆอยู่ทางนี้ล่ะ
<laughs> ครับ
นี่ค่ะนี่
โอ
คือจังเลข 27นี่ล่ะค่ะ
้ครับ เบิ่งคักๆนะครับเด้อ
ค่ะเอาทีละซองเนาะค่ะเนาะ
ที่แตงโมออก
ว่ามันเจวันเอามาหยังเนาะครับห่อบักข้าวลงมานำ
มีบ่ค่ะที่วัด
จำได้บ่ค่ะ อันเรื่องอันงวดนั่นน่ะที่มันเห็นอยู่ก้อนหินน่ะ
ครับ
อันที่ว่าเล็กเล็กไหลอย่างที่ว่าปูว่า
ครับที่
วันเห็นคือเลขอัน เลข5เลขมันคือจัง 357มื้อนั้นไป้เบิ่งกับแม่ครู2คน
โอ ครับผม
นะคะตัวนี้น้อย
ครับผม
ที่ตรงนู้น นี่ค่ะนี่ตัวแดงๆนี่น้อยนี่27ป่ะ27กับทะเบียนผู้เนี่ยค่ะมาแดง
ตั้งอยู่บนโต๊ะทั้งบนหัวปูนะครับเจวันสิงไปเห็นเอาคือเป็นตัวเลขแท้สันเจวัน
ตัวเลขตัวใหญ่ๆก็คือ
ยัดใส่กระเป๋าลงมา
เบิ่งคือจัง 17นะคะ
ครับ ครับคือ1 7อยู่ครับอ้าวสรุปแล้วงวดนี้เจวันมีโชคมีหมานประมาณเท่าไหร่ครับได้ไปเชียร์เสลียมาเบิ่งแล้ว
กะยังตรวจลอตเตอรี่ยังบ่ทันได้หมด
ยังตรวจกันได้แล้วอีก ที่คร่าวๆนี่เลยครับที่คร่าวๆนี่
ค่ะนี่ก็ได้แสนอยู่ค่ะ
โอ้ ดีใจน้ำเด้อครับเด้อดีใจน้ำครับผม
ค่ะแม่ครูมันก็ได้แม่ครูมันก็ได้หลายอยู่เพิ่นก็โชคหลายอยู่นะคะ
ครับ ครับ แม่คู่กับเตรักแสนเลยแล้วครับเนาะ
ค่ะแม่น
ครับผม
เอเพิ่นก็ได้คือกันนะคะ
เอาเสียเอกก็มีแล้วมันอีกจัดไปครับเอาเสียเอกกับมันนะครับ FC เสียเอก
ค่ะ เจเพิ่นก็ เจเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่น ได้ถังขี้ถังบักใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นได้ว่าเพิ่นได้มันมัก97นะคะ
โอ้ยครับ ครับยิ้มได้ไปเฮ็ดคลิปของเสียเอกอยู่ครับแต่เช้าๆพุ่น
แม่นค่ะ
ครับเพิ่นว่า97ว่าซั่นว่าโอ้มากหลายครับ
แม่นอันมอเตอร์ไซค์อันบิด88เพิ่นน่ะ
ครับ
7985เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ เอาดีใจน้ำดีใจน้ำครับ
ค่ะ
สุกๆมันๆงวดหน้าเงินล้านแตกเด้อเกวันกับเสียเอกเอา170ครับเห็นตัวบักใหญ่เลยนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ FC ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ของเสี่ยเอก
ครับ
กาเมื่อกี้กับปู่ก็ให้ตัวนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ วันที่เท่าใดปู่บอก แต่ว่าปู่เขายังมาบอกวันที่
ครับยังบ่บอก บ่ยอมบอกวันที่
ค่ะแต่ว่าให้เตรียมก็คือ
ครับผม
ให้เตรียมพวงมาลัย
พวงมาลัย 19 พวง
19 พวง
ครับผม
แล้วก็ผ้าแดงเจ็ดผืน
ผ้าแดง
แค่นี้ น้ำแดงบ่เอางวดนี้ค่ะ
ผ้าแดงเจ็ดผืนนี่นะครับแม่นบ่
ค่ะ แม่น ผ้าแดงเจ็ด พวงมาลัย 19
โอ้ แม่นครับ
ค่ะ แม่น น้ำแดงบ่เอาค่ะ ครับ งวดนี้
ครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
น้ำแดงบ่เอา
ก็ขอบคุณเจ๊วันหลายๆ ครับ
น้ำแดงเพิ่นบ่เอาค่ะงวดนี้เพิ่นเอาแค่
ครับ
เอา
พวงมาลัย
พวงมาลัย
19 พวง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ผ้า
ผ้าเจ็ด
ผ้าแดงเจ็ดผืน
ผ้าแดงเจ็ดผืน
โอ้ ค่ะ
ครับ ครับ ผู้ใดเป็น FC เจ๊วันกับเสี่ยเอกก็ตามเด้อครับเด้อ
พวงมาลัย 19 พวง
กับแม่ครู เพราะว่างวดนี้แม่ครูก็แตกแสนครับ เสี่ยเอกก็แตก เจ๊วันก็แตก ครับผม แล้วคนสุขๆ มันๆ ครับ
ค่ะ นี่เป็นแนวทางของปู่วังตอนแลงนี่เนาะค่ะ
อย่าลืมว่าอีหยังก่อนนี่ ทิปนาคน้อย 18 บาทเนาะค่ะเนาะ ก็กลับไปทบทวนเบิ่ง
ครับผม
แต่ว่าปู่บอกให้แม่สมพรมาวันที่ 19 เด้อค่ะ
ครับผม
ก็อย่าลืม 19 เนาะ
ครับ
เพราะว่างวดนั้นน่ะปู่ให้แม่สมพรเอารถแดงนี่มาถวาย
โอ้
ก็คือวันที่ 29 เลขก็ออก 29 อีหลี 29 ก็คือวันที่ 29
29
ค่ะ เลขก็เลยออก 29 กับ
ครับผม
17 เพราะว่าแม่สมพรมาวันที่ 17
ครับผม
นั่นล่ะค่ะ
ครับ
งวดนี้ปู่บอกให้แม่สมพรมาวันที่ 19
ครับผม
จิ้มมา
ครับ
ค่ะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับ
บ่แน่อาจสิมาทั้ง 19 ทั้ง 17 ก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เป็นไปได้
ให้ต่องวดเลยครับ
ค่ะ
เจว่า เจ๊วันให้แนวทางต่องวด เอาพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ค่ะ เจ๊วันที่ให้แนวทาง
ค่ะ
ครับ
FC ครับ
อันผู้ใดสิไปเล่นมื้อนี้ก็จัดไปเลยค่ะ มาแท้ศูนย์ค่ะ
ต่างประเทศเนาะครับเนาะ
ต่างประเทศ
ครับผม
บ่ศูนย์กับหกค่ะ จัดไปเลยมื้อนี้
จัดไปแล้ว จับใส่กันบ่ได้บ่เจ๊วัน
ค่ะ จับใส่กันก็ได้ค่ะ
ครับผม
350 360 ก็จัดไปค่ะ
350 ครับ กับ 360
ค่ะ
ครับผม
ครับ แนวทางต่างประเทศมื้อนี้ครับ
ค่ะ
ก็เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ เจ๊วัน สวัสดีครับ
ครับ เจ๊วันก็ได้สรุปมาแล้วนะพี่น้อง FC ครับผม ซื้อไปลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้เป็นลุ้นต่างประเทศไปนำกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ